นี่คือที่พักบนดอยช้างที่มีอ่างจากชี่ มีอาหารว่างให้เรากินรองท้อง มีหมูกระทะให้เรากินกับแฟน มีวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆยามเย็น และมีทะเลหมอกให้เรารับชมยามเช้า และที่นี่ก็คือ Sky View Cafe and Homestay เป็นคาเฟ่และที่พักบนดอยช้างที่สวยงามและคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยครับ นี่ก็คือหลังที่ผมและแฟนอยู่ หน้าทางเข้าเขาก็จะเป็นซุ้มแบบนี้ครับ เดินลงมานิดนึงก็จะเจอกับวิว 180 องศา และเดินลงมาอีกนิดนึงมาที่หน้าห้องของเรา ลงไปนอนพร้อมกับชมวิวสวยๆแบบนี้เลย มาดูในส่วนของห้องนอนบ้างครับ คือเขาใส่ใจขนาดนี้เลยอะดูสะอาดและเป็นระเบียบมากๆ ไม่เว้นแม้แต่ห้องน้ำคือสวยงามและเป็นระเบียบสุดๆ แถมมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย แต่ทีเด็ดคือเขามีหน้าต่างทรงกลมที่สามารถมองจากด้านนอกเข้าไปด้านในแบบนี้ได้ แต่ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวจะปิดม่านไว้แบบนี้ก็ได้ครับ ปิดไว้เลยเดี๋ยวผู้บ่าวเห็น หลังจากที่ผมมาถึงพี่พนักงานเขาก็มาเสิร์ฟอาหารว่างน่ากินน่ากินแบบนี้เลยครับ กินเสร็จก็มาชมวิวธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ และเมื่อวิวดีขนาดนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูกระทะยังไงล่ะน้องสาว คือชีวิตนี้มันจะมีอะไรดีไปกว่าการได้กินหมูกระทะกับแฟนพร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้สำหรับใครที่ชีวิตติดแกรมจะบอกว่าที่นี่มีอ่างจากุชี่ด้วย แถมอากาศช่วงนี้ก็เย็นสบายไม่ร้อนเลย นั่งดูแสงพระอาทิตย์ตกดินสวยๆสีส้มทองแบบนี้เลยครับ แต่ก่อนนอนขอย่างเนื้อ เมื่อย่างเนื้อเสร็จก็มาปิ้งหมูกระทะต่อ เมื่อปิ้งหมูกระทะเสร็จก็คีบเข้าปากได้เลยครับจะได้นอนหลับฝันดี เมื่อเราหลับฝันดีเสร็จตื่นเช้ามาก็จะเจอกับอาหารเต็มโต๊ะแบบนี้เลย เป็น breakfast อาหารเช้าพร้อมกับวิวหมอกไหลสวยๆแบบนี้เลยแม่ยิ่งกินยิ่งเคลิ้มยิ่งเคลิ้มยิ่งกิน แต่แหมยังเคลิ้มได้ไม่เท่าไหร่ฝนตกสิครับ แต่ดีที่เก็บโต๊ะทัน แต่จะว่าไปฝนตกมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจที่นี่ Sky View Cafe and Homestay ดอยช้างจังหวัดเชียงราย